ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีวันเสาร์ครับผม ช่วงนี้ก็ยังอำนวยความสะดวกให้กับบุคคลภายนอกที่มาติดต่อ แลกบัตรขึ้นอาคารเหมือนเดิมนะครับ
ขอบคุณครับ
หลังจากที่พักเบรกรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย
ชั้น 28
ก็ทำภารกิจส่วนตัวให้เสร็จครับ ก่อนจะเข้าประจำจุดอำนวยความสะดวกเหมือนเดิมครับ
ล็อบบี้สวัสดีครับ ครับผม ถูกต้องครับ
ดูไอ้ตรงแค่คนขึ้นคนลง
ผมแลกบัตรอยู่ ผมไม่ได้ดูครับ ครับผม ใช่ครับผม ใช้ได้ปกติแล้วครับ
เราดู
ครับ สวัสดีครับ
เรื่องลงรายงานยัง หรือว่าหัวหน้าลงแล้ว ฮะ
ล็อบบี้สวัสดีครับ ครับผม ครับ
หรือว่าหัวหน้าลงแล้ว หัวหน้าได้ลงไหม
ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตาม
ดีใจ